อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยมปิสังฆังสรณังคาชา มิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
พาหุงสหัสสมภิเนมิตสาวุทันตังกรีเมฆลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิโยจิตสัมภราติงโครัมปนารวกมาคมทาทยาคังคานเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาราคิริงขชวรังอติมาทภูตังทาวากิจากมัสเนวสุธารุนันตังเมตังภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโอเกตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังเอเทพิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกันตวานากาธมุทรังอิวคาพินิยาเจนจายโททวจนังจนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทเกตุงวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัชลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิเทงปุตเตนะเทระพุชเค นะธมาปยันโตเอโทปเทสวิเทนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลาเนโทคาหเทเทปุชเคนะสุทัตหาทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิเวทานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารเมสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปาโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกัตตวานลพันตาเท ปทากิเน
ภวตุสัพพมังคลังรา
ขันตุสัพพเท
วตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีพระวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต
อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวร จงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดี และสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุ สุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมยาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคะรุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ ครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ และโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ